สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวจะมาเปิดถุงช้อปปิ้งให้ดูกันนะคะว่าไปซื้ออะไรมาบ้างนะคะ เพราะว่าช่วงนี้นะคะเป็นช่วงCOVID นะคะ ที่อำเภอที่เราอยู่ก็เริ่มที่จะมีคนเป็นแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยจะ save ตัวเองโดยการไม่ออกจากบ้านนะคะ ก็คือออกจากบ้านเฉพาะที่จำเป็นนะคะ เป็นพวกกับข้าวของใช้เราก็จะซื้อมาเตรียมไว้ที่บ้านนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ นี่คือของที่ไปซื้อมานะคะ คิดว่าน่าจะอยู่ได้ประมาณ 4-5 วันนะคะ เดี๋ยวมาดูถุงแรกนะคะ ถุงแรกจะเป็นของใช้นะคะ เป็นของใช้ทั้งหมดเลยถุงนี้ก็จะเป็นกระดาษทิชชู่นะคะ ตัวนี้เอาไว้เวลาทำอาหารแล้วก็ซับน้ำมันหรือว่าเวลาลูกกินข้าวนะคะ ก็ใช้ตัวนี้เช็ดเพราะว่ามันจะหกเลอะเทอะนะคะ ตัวนี้กระดาษทิชชู่จะหนาหน่อย แล้วก็สเปรย์ดับกลิ่นนะคะ ตัวนี้เป็นกลิ่นมะนาวนะคะ แล้วตัวต่อไปนะคะจะเป็นสเปรย์ฉีดตัวนะคะ อันนี้ของพ่อค่ะ พ่อยังออกไปทำงานทุกวันนะคะ แต่ว่าเราปิดร้านแล้วนะคะ ไม่รับลูกค้าแล้วช่วงนี้นะคะ ให้COVID ดีขึ้นก่อนนะ แล้วถึงจะกลับไปเปิดร้านอีกครั้ง อันนี้เป็นที่ทาจักแร้นะคะ แล้วก็สไลด์ค่ะ 2 ถุง อันนี้เป็นสูตรแอนตี้แบคค่ะ อันนี้ล้างรู้สึกว่าขจัดคราบมันคราบอะไรออกดีนะคะ แล้วก็เป็นยาสีฟันคอลเกตปัญจเวชนะคะ ตัวนี้ใช้ดีใช้ประจำเลยนะคะ แล้วก็แป้งเย็นนะคะ ส่วนอันนี้เป็นยาสระผมนะคะ ซื้อมาใส่ห้องน้ำที่พ่อใช้นะคะ พ่อผมน้อยนะคะ ใช้อันเนี้ยขวดแค่นี้ก็ใช้ได้ประมาณ 2-3 เดือนแล้วนะคะ แล้วก็เป็นผงซักฟอกค่ะ โอโมซากุระตัวนี้นะคะ หอมมากค่ะ ถุงต่อไปนะคะ จะเป็นถุงของกินของแล้วก็ของสดนะคะ อันนี้จะเป็นของกินก่อนนะคะ ก็จะมีน้ำมันนะคะ น้ำมันปาล์มเอาไว้ทอดนะคะ อาหารสำหรับทอด น้ำมันปาล์ม แล้วก็เกาลัดนะคะ เกาลัดอันนี้นะคะ อร่อยนะคะ ที่บ้านชอบกิน แล้วตัวต่อไปเป็นขนมป๊อกกี้นะคะ ของลูกชายค่ะ แล้วก็กาแฟนะคะ มอคโคน่าตัวนี้นะคะ เป็นมอคโคน่าโกอร่อยนะคะ แล้วก็ปลากระป๋องนะคะ อันนี้เป็นปลากระป๋องสูตรใหม่เขาบอกว่าเป็นสูตรที่น้ำซอสจะเป็นรสเผ็ดนะคะ ไม่เคยกินเหมือนกันซื้อมาลองนะคะ แล้วก็ อันนี้นะคะเป็นปูผัดผงกะหรี่ค่ะ ของซีเชฟเหมือนกันนะคะ น่าจะเป็นเนื้อปูในน้ำผงกะหรี่นะคะ อันนี้ก็ไม่เคยกินค่ะ แล้วก็จะเป็นน้ำมันมะพร้าวนะคะ เอาไว้สำหรับอาหารไข่เจียวหรือว่าอาหารประเภทผัดนะคะ ก็จะใช้น้ำมันมะพร้าว แล้วก็เป็นนมเปรี้ยวดัตมิล กล่องเล็กของเด็กนะคะ ให้ลูกกินวันละ1กล่องนะคะ 2รสนะคะ แล้วในถุงต่อไปนะคะ ก็จะเป็น อาหารสดนะคะ มีไข่ด้วยนะคะ ซื้อไข่มา1แผงจากร้าน CP นะคะ ไข่ไก่ อาหารสดตัวนี้นะคะ ซื้อมาไว้ทอดให้ลูกนะคะ เป็นชีสบอลอย่างนี้นะคะ 30 ชิ้น ราคาประมาณ 100 บาทประมาณนั้น ไม่ถึง 100 แล้วก็อันนี้นะคะเป็น แหนมค่ะ เอาไว้ใส่ไข่เจียวไว้ใส่ข้าวผัดอะไรได้หมดเลยเอามา ถ้าแช่ช่องฟรีซไว้ก็จะเก็บไว้ได้นานนะคะ แล้วก็ อันนี้เป็นส่วน คอหมูย่างนะคะ ที่เป็นคอหมูแท้ จะเป็นเนื้อแทรกมันนะคะ มีอยู่แค่นี้ค่ะ ก็ได้มาแค่นี้นะคะ ทั้งร้านเหลือแค่นี้ แล้วก็จะเป็นในส่วนของหมูเนื้อสันนะคะ ซื้อมาแค่ครึ่งกิโล เพราะว่า ไม่รู้จะเอามาทำอะไรซื้อมาใส่ตู้เย็นไว้เฉยๆนะคะ เผื่อจะเป็นทำเป็นหมูสับทำเป็นอะไรอย่างเงี้ยซื้อมานิดเดียวนะคะ แล้วก็อันนี้เป็น กระดูกอ่อนนะคะ กระดูกซี่โครงกระดูกอ่อน ซื้อมาเผื่อแกงต้มคือได้หมดทุกอย่างเลยนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะของที่ซื้อมา เพราะว่า เป็นพวกปลาผักอะไรต่างๆในตู้เย็นก็พอมีอยู่แล้วบ้างนะคะ สำหรับวันนี้ก็ ไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ